สุดปังน้องเพลง รมิดา แก้วเสถียร ศิลปินดาวรุ่งเจ้าของเพลง ด่องดิงดอง คว้ารางวัลคนดีของสังคมสาขาศิลปินหน้าใหม่มาแรง ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับศิลปินน้องใหม่ไฟแรง นางสาวรมิดา แก้วเสถียร น้องเพลงสาวน้อยวัย สิบเจ็ด จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนคร ศิลปินดาวรุ่งน้องใหม่ที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดอย่างเพลง ด่องดิงดอง ที่ล่าสุดเข้ารับรางวัลคนดีของสังคมสาขา ศิลปินหน้าใหม่มาแรง งานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเพลงรมิดาค่ะ วันนี้นะคะน้องเพลงได้รับรางวัลสาขาศิลปินหน้าใหม่นะคะอ๋อโดยโดยปกติแล้วเนี่ยน้องเพลงก็ชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนยังเด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ของน้องเพลงนะคะ ก็ชอบเปิดคาราโอเกะให้อะค่ะ แล้วก็
ไปรางวัลรุ่นหนึ่งนะครับ
ค่อยๆฝึกแล้วก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็คุณพ่อก็พาออกงานค่ะ แล้วก็
คุณเอกสิทธิ์แก้วอำไพครับข้าราชการครูวิทยา
เริ่มก้าวเข้ามาสู่วงการใน ตั้งแต่อายุ สิบห้าปีค่ะพี่
วิทยาฐานะชำนาญ
ตอนตอนนี้ก็ออกมาทำเองกับคุณพ่อ
โรงเรียนตลาดเกาะแรกนะครับมีท่านใดที่
ค่ะก็เพลงใหม่ของน้องเพลงนะคะมีชื่อเพลงว่า
รายชื่อตกหล่นไหมครับ ด้วยนะครับ
ดองดิงดองนะคะทุกคนค่ะเพลงนี้นะคะก็
กราบขอบพระคุณนะครับยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านเลยในทุกสาขานะครับขอบพระคุณท่านรองสักนิดนึงนะครับ
เป็นแนวน่ารักใสๆนะคะแบบว่าโก๊ะๆแบบ ชวนให้ทุกคนออกมาเต้นออกมา dance นะคะออกมา drink มาดื่มกันอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ก็หลักๆเลยเนี่ยน้องเพลงก็จะเล่นเปียโนนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น
ท่านหม่อมราชวงศ์บริวัฒน์จักรพันธ์นะครับอันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็น สำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการบันทึกภาพ
มีเบสมีกลองแล้วก็มีกีตาร์ค่ะ
รวมกันด้านบนเวทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่แล้วแต่นะครับท่านใดสะดวกที่จะ
อ๋อในส่วนเรื่องของดราม่านะคะก็
บันทึกภาพร่วมกันก็เป็นที่ระลึกนะครับ
จะดราม่าว่าหนูไปเป็นเมียน้อยของครูไพบูลย์อะไรแบบนี้นะคะ
ก็เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยหรือว่าท่านใดที่
แต่ก็ แต่ก็ไม่มันมันไม่เป็นความจริงนะคะพี่ก็หนูก็เป็นนักร้องในค่ายนะคะก็สร้างสรรค์ผลงานเพลง
ต้องการที่จะ ไปบันทึกภาพด้านนอกก็เรียนเชิญ ตามสะดวกตามอัธยาศัยเลยนะครับ
แต่ใครที่ได้มาสัมผัสกับอาจารย์
ตอนนี้ท่านใดที่อยากจะบันทึกภาพ
แล้วก็จะรู้ว่าแกก็ แกก็ไม่ได้เจ้าชู้แต่ก็
ในกลุ่มรางวัลด้วยกันนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีหยิบถ้วยรางวัลช่วงของการบันทึกภาพ
อาจจะติดแบบตลกติดคอนเทนต์อะไรไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ส่วนมากก็มันมันไม่ค่อยมีค่ะ
รวมกันด้านบนเวทีเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
ก็เวลาหนูทำคลิปหรือว่า ร้องเพลงอะไรลงก็จะมีคนมาตามมาแซะบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ท่านใดที่ ยังสะดวกนะครับ
ว่าเฮ้ยเมียน้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อยากจะบันทึกภาพด้วยกันเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ
แต่ก็ไม่ไม่เป็นความจริงค่ะ ก็ใช่ใช่ค่ะ ก็ยังมีปรึกษาในเรื่องของการเอ่อ
ยินดีกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับสำหรับรางวัลก็มีทั้งรางวัลแน่นอนที่สุดนะครับในวันนี้เป็นคุณแม่
ทำเพลงอะไรอย่างงี้ก็รับงานแต่หรือว่าบางงานนะคะอาจารย์ก็ให้หนูแบบ รับเองเลยอะไรประมาณนี้
ของเตรียมมาด้วยครับ
ก็จริงใช่ค่ะ
ด้วย
ก็ยังเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์นักร้องในค่ายกันเหมือนเดิม
โดยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับรางวัลที่เกี่ยวกับ
ในในส่วนของเพลงนี้ก็จะมีแบบท่อนแรปด้วยนะคะ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามโดยเฉพาะด้วยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาท่อนแรปเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
หนมเค้กน่ากินน่ากินชาไทยก็ฟิน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัล
ชาเขียวก็อร่อยเกาเหลากับเพราหม่าล่าส้มตำปลาร้าสั่งด้วยกันบ่อย
การันตีนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ดำเนินงาน โดยผู้ ประกอบการหรือว่าบริษัท
ชิคชิค check in check out มุมสวยแก้เหงาถ่ายรูปให้หน่อยอะตกดึกค่อยเจอกันเคป่ะ
ที่ มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ก็ให้
อะตกดึกค่อยเจอกันเคป่ะแต่ละลิตติดฉิงตะละแลนแตนแตนค่ะ
รางวัลต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน
ทุกคนค่ะยังไงน้องเพลงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่นะคะชื่อเพลงว่า
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ขอบพระคุณนะครับ หม่อมราชวงศ์บริวัฒน์จักรพันธ์นะครับ
ดองดิงดองนะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจากน้องเพลงเองนะคะสามารถเข้าไปฟังได้ที่ทาง YouTube นะคะช่องเพลงรมิดา
ขอบพระคุณดรอำนาจหัสวรรณรองประธานสภาผู้จัดการศึกษาท่านผู้ก่อตั้ง อันทุกแห่งประเทศไทยด้วยครับ
Official นะคะแล้วก็
สำหรับวันนี้เองนะครับถ้าจะตกบกพร่องประการใดนะครับ
ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะเพลงรมิดานะคะ
องค์การที่เราต้อง
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว